อาจารย์ฟุกครับหนีเมียเข้าป่าเก็บจนได้ครับแต้มสองครับ อาจารย์เอกก็หนึ่งแต้ม ผมยังบ่ได้จักแต้มเลยครับ มื้อนี้ก็อยู่แถวโซนวัดลาดหลุมแก้วครับ เก็บจนได้เนาะ อึด
มันเหนียวมันบ่ค่อย
นกตัวนี้อึดขนาดเลยนกป่าตัวนี้ คู่ดี
สองครับ
คู่ดีบ่ตัวนี้
คู่ดีอยู่หักเสียงย่าน เสียงย่าน เบิ่งให้ดูครับ มันแตกอยู่บ่
มันบ่แตกแล้วนี่
เอ้ยอาจารย์เอกไปใส่ละ
อาจารย์เอกไปเอาอยู่พู
อะไรบ่ แต้มสองครับผม นี่
แต้มสองนี่เมียครับป้า นกผมก็บ่ขันอยู่นี่ โอ้
เฮ้ย
โอ้เสียง
ตัวไหนอะ
อยู่เทิงต้นอันนี้นี่แหละต้นเขาอยู่นี่แหละ
อุ้ย คือน่ากลัวแต่เหรอ
เดินแล้วเว้ยเดินแล้วเว้ย
อาจารย์มาใส่เนี่ย เก็บตัวนี้แล้วมาใส่ตัวนี้ต้นเนี่ย โอ้โห
เดินแล้วเว้ย
โอ้สุดยอดจริงๆดึงได้อีหลีเนาะ
ตีเว้ยตีเว้ย
ดึงได้เฉยโอ้โห
จักมันตันหรือบ่อยู่อะไร จักเร็วแท้หรือบ่
เรียบร้อย
เอาอาจารย์มาใส่ตัวใหญ่เสียงใหญ่
เจ้าตุ๊ตู่ครับตุ๊ตู่แต้มสามตุ๊ตู่
ใส่เสียงใหญ่ เสียงใหญ่เนี่ย
ไปแล้ว
อ๋อขาดไหมอ่ะเอาเสาเกานี่แหละ
แต้มที่สี่ครับ
ตุ๊ตู่ครับ
ตูแต้มที่สี่ครับ ที่เด็ด
โอ้ คอยังงาม เสียงใหญ่หรอมั้งไอ้ตัวนี้หรอมั้งโอ้โห
จัก
งาม
ไงบ่ยังเขาก็บ่ได้ฟังหันบ่ได้ยิน
สีมันดิ